สวัสดีค่ะ วันนี้วันเด็กนะคะ พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมที่อบจ.แล้วก็หน่วยงานราชการจัดขึ้นนะคะ ที่สวนใหม่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มาเข้ามาก็เจอพี่ๆทหารน่ารักเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็พาเด็กๆนะคะ ขึ้นช้างกันค่ะ มีช้างสองเชือกนะคะ ให้เราได้ขึ้นนะคะ พาเด็กๆขึ้นนะคะ เด็กๆไม่กลัวนะคะ แต่แม่กลัวค่ะ <laughs> เดินเข้ามาก็จะเป็นกิจกรรมวาดภาพของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆมีจินตนาการวาดภาพระบายสีค่ะ ถัดจากหมวดวาดภาพนะคะ ก็จะเป็นหมวดปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ การช่วยชีวิตเบื้องต้นนะคะ การ CPR หัวใจนะคะ เครื่องกระตุ้นหัวใจค่ะ การมาเรียนรู้ครั้งนี้ทำให้เด็กๆมีความรู้เบื้องต้นหลายอย่างเลยค่ะ ปิดท้ายนะคะ น้องมีตังค่ะ เต้นอยู่ในลังค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ